สบายดีเด้อพี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มากินซุปหน่อไม้นำสาวนุกกับบ่าวแพนเด้อแล้วก็มีมะแข้ง ผักสะเม็กนะพี่น้องผักสะเม็กนี่เนาะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวยามเช้านำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำบ่าวแพนเด้อพี่น้อง มีซุป หน่อไม้แล้วก็มะแข้งแล้วผักสะเม็กอันนี้มะเพ็ดพี่น้องมา
สบายดีเด้อพี่น้องมาสุขุสุคนมาเด้อมากินข้าวซ้อน บ่าวแพนกับสาวนุกเด้อพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง กินข้าวแล้วกะสิออกไปดำนาช่วยสาวนอม
อาหารเบาๆพี่น้องอะ
ก่อนอื่นกะ สาวนุกขอโทษขออภัยเด้อเมื่อวานที่บ่ได้ลงคลิปเพราะว่าไปโลการับจ้างฝนก็ตกแน่พี่น้องเอ้ย
บ่มีโทรศัพท์ถ่ายพี่น้องอะ
ฝนตกเบิดมื้อเลยว่าเนี่ยพี่น้อง
ยาก
ถ่ายบ่ได้เลย อีกอย่างเฮาก็ไปรับจ้างเพิ่นเฮากล้าถ่ายว่ะพี่น้องพอดีฝนตกห้ามโทรศัพท์เปียกมือ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ มื้อนี้คือสิบ่ตกหรอกพี่น้องแดดแล้วล่ะ
มื้อนี้สิไป ดำนาซอยสามน้องพี่น้องอะ เมื่อก่อนเพิ่น
มาช่วย
ไปช่วยแล้ว ไปช่วยนะบ่าวแพนกับสาวนุกแล้วแต่ว่ามื้อนี้กับบ่าวแพนก็ ไปช่วยคืนพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ
วานนี้ถ่ายคลิปบ่ได้เลยพี่น้อง
ฝนตกหมดวันเลยทั้งวันเลย
ฝนตก
ฝนตกหมดมื้อพี่น้อง
มาเลย FC เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวบ่าวแพนสาวนุกเด้อ
ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อที่บ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานพี่น้องฝนตก ฝนตกหมดมื้อหมดคืนพี่น้อง มาถ่ายแต่หน้ากับค่ำพี่น้องมา
อยู่ ต่างประเทศอยู่เมืองไทยเมืองลาวอยู่ต่างประเทศเมืองนอกอยู่อเมริกาครับ ฝนตกอยู่บ่ อยู่ทางพุ่นน่ะ อยู่ทางบ้าน ประเภทตกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
มันครึ้มอยู่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
บ่าวแพนก็จะขอให้ FC ทุกคนและพี่น้องทุกคนหรือว่าอยู่ไกลอยู่ไกลก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง กินข้าวกับซุปหน่อไม้แซ่บๆเด้อพี่น้อง มามากิน บ่าวแพนกับสาวนุกเนาะ
คันคลิปใดที่เห็นบ่าวแพนบ่ยิ้มบ่หัว แสดงว่า บ่าวแพนบ่สบายเลยพี่น้องเด้อ
เริ่มอาการบ่ดีพี่น้อง
บ่ว่าจะเป็นคลิป สาวนอม คนมหาไซหรือว่า ลุงนภาไม่เลี้ยงเดี่ยวก็ตามพี่น้องเด้อถ้าเห็นบ่ าวแพนบ่ยิ้มบ่หัวแสดงว่า บ่าวแพนบ่ สบายพี่น้องเป็นไข้ เผ็ดคัก
กรอบขนาดพี่น้องมะเขือ มะเขือพวง
กินกับลาบปลาเนาะ ครับ
สุดท้าย แดดออกมาพี่น้อง แต่ก็ครึ้มอยู่ละมืดว่ะมีเมฆบังเป็นบางส่วน
แซ่บพี่น้อง
ไปสิซักผ้า
ซื้อมา
พี่น้อง
ซื้อมา5,000 กีบพี่น้องเลย เป็นเงินไทยก็ประมาณ35 บาท
เดี๋ยวไปดำนาซอยสาวนอม ดำนาซอยสาวนอมแล้วแบบพี่น้อง โปเป้ก็ดื้อขนาดพี่น้อง ลุงเพิ่นพี่น้องผม ย่างลูกกับบ่สบายน้องไข้ แซ่บหลายพี่น้อง
ผักสมิกมัดละพันกีบพี่น้อง เป็นเงินไทย2 บาทกับ3 บาทนี่แหละพี่น้องมันหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อสาวน้อมกินข้าว สาวอ้นมาใจ แล้วก็เอื้ออ้นง่ายอ้นนุช มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้อง เออมาทุกคนทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย
อู้เผ็ดแท้บัดเนี่ย สั่นลูกโดดเข้าไปเผ็ดเลย
เสื้อผ้าเต็มกะละมังพี่น้อง มีเวลาซักผ้าเลย มันจะไปซักไป เมื่อวานก็ไปจ้าง วันนี้ก็ไปทอดถนอม
มื้ออื่นก็ไปช่วย พี่น้องไอ้มื้ออื่นพี่น้องไอ้
เออไปทอดเอาอีกพี่น้อง
ซ้ำหน้าเพิ่น เพิ่นก็มีน้ำใจกับเราเฮาก็มีน้ำใจกับเพิ่นพี่น้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ย
ใช่
เกิดเป็นคนต้อง
กินน้ำเลยเด้อ
ดูมันขยันเพียรพี่น้อง สนุกเอาน้ำให้กินแล้ว
คุกของเป๊ะ น้ำคุก กินข้าวกับน้ำพี่น้อง ซุปหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง
กินข้าว กับน้ำจะได้หล่อพี่น้อง คันบ่หล่อจะ สนุกบ่มาก
เต มีหยอกอีกพี่น้อง บ่าวแพน
ถึงอ้ายไม่หล่อแต่ฮักจริงนะน้อง
ถ้าสนุกอยู่ในบ้านกับบ่าวแพนเพิ่นอารมณ์ดี ถ้าสนุกออกนอกบ้านนะบ่าวแพนหน้าหงอยแล้วพี่น้อง บ่าวแพนยังสนุกมีกิ๊ก เป็นคนหึงเมียพี่น้องแต่บ่แสดงอาการ
เอ้ยแหละ
แม่นบ่บ่าวแพน
อย่างแรกคือดาวแล้ว
มาโอเป๊ะกินข้าวมา
ไม่เข้าลูก
อืม เพิ่นอยากกินข้าวพี่น้อง
ลูกสาวอยู่ข้างหลังพี่น้อง ไปเอามาลูกกินน้ำนะ
เอาบุกเป้มากินข้าวเด้อพี่น้อง มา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 กินข้าวมามา กินข้าวมาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะ กินข้าวเนอะสิ มาสบายดีพี่น้องไหม
ไปมั้งนะ
สบายดีพี่น้อง ปูนเบิ่งกล้องลูกเบิ่งกล้องกัน สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำปูเป้เด้อเบิ่งตีนนะ ข้าวน้ำปูเป้เด้อ
เออ
ข้าวน้ำปูเป้เด้อสิเอาลูกเอา ยำยำยำ เพิ่นบ่กินนะพี่น้องเพิ่นอิ่มแล้ว เพิ่นอิ่มแล้วพี่น้อง
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้สาวนุกกับเซราพี่น้องไปเลยนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุกเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมช่องสาวน้องพาแซ่บ
กดแชร์กดติดตาม
แล้วก็สาวอ้นมหาไซเด้อพี่น้อง แล้วก็ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวน้องลุงคนน่ารักสาวตะแคกบ่าวสกลเด้อพี่น้องแล้วก็สาวดุกบ่าวยังนำพี่น้องบ๊ายบาย
บาย
บายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย